สวัสดีครับวันนี้เรามาดูเรื่องการตกแต่งสติกเกอร์ลายของเรานะครับ อย่างตัวนี้ผมก็จะเริ่มจากทำตกแต่งตัวหนังสือก่อนเพราะว่ารู้สึกว่าตัวหนังสือมันยัง ไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะครับ แล้วเราก็ เราทำตัว G ด้านหน้านะครับตัว G สุดท้ายเราก็ ลบทิ้งไป แล้วก็ก๊อปตัวนี้ขึ้นมาอีกชุดหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ ต้องการเพียงตัว G ตัวเดียว เราก็ลบ ส่วนที่เกินออกไป แล้วก็นำตัว G มาไว้ตรงข้างหลังที่ เป็นตัวหนังสือที่แต่งเสร็จแล้วนะครับ ย่อลงนิดหนึ่งมันจะเอียงเข้ากับ ลักษณะของตัวแบบพอดี แล้วทีนี้เรามาดูที่ตัวของสติกเกอร์เรานะครับ เราจะมาตกแต่งให้เขาดูเหมือนกับ หน้ามีไฟๆหน่อยนะครับ ตอนนี้เราจำไม่ถูกก็เลยจับหลัง มากบไว้นะครับ เลื่อนลงนิดนึงแล้วเราก็ทำเหมือนกับวาดเป็น คิ้วนะครับ แล้วก็ใส่สีดำ แล้วก็ดึงให้มัน แบบดูเหมือน กำลัง มีคิ้ว แบบมุ่งมั่นนะครับ แล้วเราก็ จะก๊อป ตัวนี้ขึ้นมาอีกตัวมาไว้ฝั่งนี้ เราเลื่อนระดับตานี่ลงมาครับเราจับ กดชิปไว้เป็นการเลือกแลนนะครับ เพื่อเว้นที่ไว้ข้างบนให้มีการ ใส่ตัวคิ้วได้ ปรับแต่งนิดนึงให้ดูแบบเป็น เหมือนโมโหนะครับแล้วก็ นำตัวนี้มาวางไว้หลังตัวขาว Border behind ตัวขาว ทีนี้เราก็มาดูตัว แสงสะท้อนที่เราดึงขึ้นครับ แล้วเราก็มาดูว่าลักษณะปากของเราอยากจะให้เขาใหญ่ขึ้นนิดนึงครับ เพราะว่าโหนดที่เราออกแบบไว้นี้ ทำให้สามารถดึงเราเห็นข้างหลัง ตัวสีผิวนี่มันจะดู อ่อนไปแล้วเดี๋ยวเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อให้เข้มขึ้นเรากด เพิ่มสีนะครับโดยการกด Ctrl ผสมเข้าไปเป็น 10% นะครับ นี่กด Ctrl ให้ดูใสขึ้นนะเพื่อจะได้ดู แตกต่าง ตัวนี้ผมทำเหมือนเป็น ไฟเล็กๆที่มุมปาก ทีนี้เราก็มาดูแสงเงานะครับเราจะก๊อปตัวนี้ที่เป็นตัวชั้นนะครับ ก๊อปลงมา คลิกขวาบวก แล้วก็ทำใส ยูนิฟอร์มนะครับจากนั้นก็ นำตัวนี้เหมือนกันมาวางที่อันต่อไป คือระวังเยื้องหน่อยใหญ่หน่อยนึงนะครับจะเป็นลักษณะเหมือนกับแว่นโดนแสงแล้วก็มีเงาสะท้อนตรงนี้ขอบของแว่นโดนแสงเงามันซ้อนตรงนี้นะ เราปิดขอบนิดนึง ตัวแสงสะท้อนที่เงานี่เราต้อง กลับจับให้เขาลงไปที่ขอบพอดี คลิกขวาแล้วก็ convert to curve ดึงขอบเข้า ให้เป็นกรอบ ของตัว แว่นเงาของเลนส์แว่นพอดี ตัวเงาจมูกนะครับเงาจมูกทอดยาวลงข้างล่างนะครับ เราบวกขึ้นมาอันหนึ่งแล้วเราก็ทำไซส์แบบยูนิฟอร์ม แล้วก็ยกจมูกตัวขึ้นมา ยกสมุดจมูก order to front ผมบดขนาดจมูกลงนิดนึงนะครับ คือเงาทอดที่จมูกจะสูงกว่าตัว ขอบนะครับ ก็จะดูเป็น มีมิติเพิ่มขึ้นนะครับจากนั้นเราก็มาดูตัวโบที่อยู่ด้านล่าง เราจับ ungroup ก่อนนะครับ แล้วเราดึงเฉพาะตัวนี้ลงมา เป็นลักษณะเงาที่ทอดลงมาด้านข้างครับออเดอร์ แล้วก็ให้เป็น behind อยู่ข้างหลังตัวของเขา แล้วก็ทำใส่ มันก็จะเป็นเหมือนเงาทอดลงไปแต่เงาทอดลงไปแล้วจะไปโดนตัวของ ตัวของตัวนะครับคือเงาก็จะไม่ทอดลงส่วนที่ช่องว่างนะครับ เราจับตัวนี้ไว้กับจับตัวนี้ไว้แล้วกด intersect เราก็ได้ชิ้นวัตถุขึ้นมาชิ้นหนึ่งนะครับซึ่งจะตัดเงาพอดีตรงนี้นะครับตรงสีดำ เราทำใส่แบบยูนิฟอร์ม ตอนนี้เราก็จะได้เงาที่ทอดมาจากโบนะครับ ลงที่ลำตัวนะครับ ทีนี้ตัวนี้ผมใส่เป็นพื้นฐานเขาคือ ตัวเงาที่พื้นนะครับเงากระทบพื้น Order แล้วก็ to back ให้เป็นลักษณะเหมือนเงาครับจะมีตัวฟุ้งนะครับที่ทำไว้ก็ นำมาปะด้านหน้า ตัวฟุ้งทำให้ดูมัน เงาเงาขึ้นนะครับ เป็นมิติ ตัวด้านนี้นี่จะอยู่ด้านหลังแว่นนะครับ เราจับแล้วก็ order แล้วก็ in front of ตัว หน้ามันจะเข้าไปอยู่ข้างหลังแว่นครับ แล้วก็โยกปรับเปลี่ยนตัว หูได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น fighting ทีนี้เราจะทำให้เป็นแบบลักษณะเป็น ดาวแฉกๆหรือไฟส่องอยู่ข้างหลัง เราจะลงขอบสติกเกอร์ก่อนนะครับ แล้วก็ลงสีเป็นสีเทาจะได้มองเห็นว่า ความแตกต่างที่เราจะลงเป็นลงสีขาว ใช้เครื่องมือ Shape Tool ดึงเข้านะครับ เป็นดาวแล้วก็ทำการ เพิ่ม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 ให้มัน เยอะขึ้นนะครับ เหมือนกับเป็นแสงเยอะเพิ่มขึ้น แล้วก็ order in front of ตัวฐาน เราจับเงาออก เอาลายออกนะครับ มันก็จะเป็นตัวรูป ไฟนั่นเองนะครับ เราก็ปรับแต่งได้อีกหน่อย ตัว fighting นี่เราก็ เอามาเอียงให้เหมือนด้านบนจะเป็นเหมือน fighting fighting ครับ ดูว่าอย่าให้พิกเซลเขาเกินขอบที่ลายกำหนดไว้นะครับ คือ 10 พิกเซล แค่นี้เราก็ได้ตัว ละครอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่จะมาใส่ในสติกเกอร์ อีก action หนึ่งลองทำกันดูครับ